ช็อกหญิงป่วย HIV ติดโควิดพบไวรัสกลายพันธุ์ในร่างกายกว่า 30 ครั้ง โควิดกลายพันธุ์ในหญิงติด HIV เว็บไซต์ Business Insider รายงานผลการศึกษาที่เผยแพร่บนคลังเอกสาร วิชาการแพทย์ออนไลน์ เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน ระบุว่าหญิงวัย 36 ปีในแอฟริกาใต้ ที่มีเชื้อ HIV ได้ติดเชื้อโควิด-19 เป็นเวลานานกว่า 7 เดือน ซึ่งในระยะเวลาดังกล่าวไวรัสโควิด-19 ในร่างกาย ได้เกิดการกลายพันธุ์ถึง 32 ครั้งโดยเกิดการกลายพันธุ์บริเวณหนามโปรตีน 13 ครั้ง ซึ่งเป็นที่ทราบกันว่าช่วยให้ไวรัสหลบเลี่ยงการตอบสนองของภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้น และการกลายพันธุ์อีก 19 ครั้ง ที่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของไวรัสได้ แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเชื้อกลายพันธุ์ที่อยู่ในร่างกายของหญิงคนดังกล่าว ได้แพร่ไปสู่ผู้อื่นหรือไม่ นอกจากนี้การกลายพันธุ์บางส่วนที่พบในร่างกายของหญิงคนดังกล่าวเคยถูกพบแล้ว ในสายพันธุ์ที่น่ากังวลอย่างเช่น การกลายพันธุ์ที่ E484K ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสายพันธุ์อัลฟาหรือ B117 ที่พบครั้งแรกในอังกฤษ และการกลายพันธุ์ที่ N510Y ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสายพันธุ์เบต้าหรือ B1351 ที่พบครั้งแรกในแอฟริกาใต้ ด้านนายทูริโอ เดอโอลิเวลา ผู้จัดทำการศึกษาและนักพันธุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยควาซูลูนาทาน เมืองเดอร์บันระบุว่า หากพบกรณีเช่นนี้เพิ่มมากขึ้น ก็เป็นไปได้ว่าผู้ติดเชื้อ HIV อาจเป็นแหล่งเพาะของเชื้อสายพันธุ์ใหม่ได้ง่าย เพราะเชื้อโควิด-19 อยู่ในร่างกายของผู้ป่วยได้นานขึ้น